สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องทันเหตุการณ์ก็มีเรื่องราวข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่ากลายเป็นกระแสที่ร้อนแรงอย่างต่อเนื่องสำหรับติ๊กต็อกเกอร์สาวชาวเกาหลี จีกามิน ที่จะบินมาถึงประเทศไทย เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาที ซึ่งโดยการมาในครั้งนี้จะมาแถลงข่าวถึงประเด็นที่หลายๆคนได้สงสัยกับทางทีมงานข่าวอีจัน และยังมีการแจ้งกฎระเบียบของการมารับกามินที่สนามบินอีกด้วย โดยมีข้อความระบุว่า หนึ่ง ไม่เข้าประชิดตัวน้อง โดยจะมีบอดี้การ์ดคอยดูแลน้องตั้งแต่ออกจากเครื่องบิน สอง งดรับของขวัญทุกชนิด รวมทั้งดอกไม้ การ์ดอวยพร อาหาร เพื่อความปลอดภัยจากวัตถุแปลกปลอม และอาจเป็นอันตรายแก่ตัวน้องได้ สาม การรอรับน้องให้ทุกคนนั้นนั่งอย่างเป็นระเบียบในสถานที่ที่จัดไว้ให้ ห้ามลุกยืน น้องจะเดินทักทายทุกคนเพื่อความสะดวกต่อการจัดระเบียบ และทุกคนจะสามารถมองเห็นและทักทายน้องได้ และหลังจากนั้นก็มีภาพที่กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เมื่อมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง ได้โพสต์รูปบรรยากาศการรอรับกามินที่สนามบิน ซึ่งในภาพเป็นภาพที่แฟนคลับของกามินได้มานั่งรอที่สนามบิน และมีอาหารเครื่องดื่ม และยังมีกระป๋องที่คล้ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อีกด้วย ซึ่งก็มีข้อสงสัยที่ว่าในสนามบินสามารถดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ได้หรือไม่ ซึ่งหลังจากภาพดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีเหล่าบรรดาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น ในสนามบินเขาให้กินเบียร์ได้ด้วยเหรอคะ กินเหล้าเมายา สมแล้วที่ติดตามกัน นั่งห่างๆกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวหัวเข่าชนกันตาย ด้อมของจริงมีสิงห์คนละกระป๋อง ระวังนะครับ คนเยอะมาก ระวังเหยียบกัน ผมเดินผ่านเมื่อกี้มีอยู่ สิบสอง คนครับ ผมเข้าห้องน้ำแล้วเจอโดยบังเอิญ ก็เรียกได้ว่างานนี้คงถูกมองเรื่องความไม่เหมาะสมของเครื่องดื่มนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามแฟนคลับของกามินก็ยังคงตั้งหน้าตั้งตารออย่างเหนียวแน่น เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ